สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วเด้อ กับรถลูกสาวยายลอง เอ๊ะ บุญรอด บุญรอดคือได้ของใหม่แท้ มีผู้ใหญ่ใจดีเด้อจ้า ส่งคอกมาให้บุญรอด ย้านบุญรอดตกเฮือน ขอบคุณคุณแอนเด้อจ้าเด้อ ที่ส่งคอกมาให้บุญรอด ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อคุณแอนเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน เบิ่งบุญรอดนอนในคอก <laughs> จ้ะ บุญรอดครับ บุญรอด รอดเฮ็ดหยังน้อ ไอ้บุญรอดเฮ็ดหยัง หืม ไอ้บุญรอดเฮ็ดหยัง โอ้ย มีความสุขหลายเนาะ โอ้ย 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 โอ้ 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 เอิ้นโอ้กันนะ เอิ้นโอ้คือเป็นอัว เอิ้นโอ้ โอ้ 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 เอิ้นตากันนะ ตา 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 เอ้ย ตา กว้างเลยพี่น้อง คอกใหญ่คัก คอกใหญ่คัก บุญรอด ขังหมอก็บ่อยู่ดอก หมอแฮง นอนเล่นอยู่ในนี่แหละ เด้ <laughs> นอนเล่นอยู่ในนี่ล่ะ มันจั่งบ่ตกเฮือน เด้อ เด้อบุญรอดเด้อ หืม โอ้ย โอ้ย ลองหาแนวเล่นนี่เป็นบ่มีแนวเล่นก็ยากอีกพี่น้อง บ่อยู่ดิบ่มีแนวเล่น มันตกปองติพ่อ ก็เอาขึ้นมาให้นะ มันหล่นลงปองติ แงะ บุญรอด เอามา มามัม อันนี้ก็ ขอจบคลิปส่ำนี้จ้า อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆ ให้บุญรอดเด้อ น้องบุญรอดเนาะ บ๊ายบาย